สวัสดีค่ะ ร้านแหม่มสติ๊กเกอร์ลำปางนะคะ วันนี้รถ Revo ค่ะ มาแต่งชุดออฟโรดของ Hamer นะคะ ตัวนี้เป็นกันชนพร้อมไฟ daytime ให้เลยนะคะ มีห่วงแดงให้นะคะ อันนี้มีแข้งด้านล่างให้ด้วยนะคะ แต่คิ้วล้อนี่เล็กไปนิดนึงนะคะ เดี๋ยวอาจจะต้องให้ลูกค้าเปลี่ยนเป็นคิ้วล้อใหญ่นะคะแล้วก็ใส่จมูกนะคะ snorkel ค่ะ แต่งสไตล์ออฟโรดเลยนะคะ snorkel มีบันไดข้างให้นะคะ มี roll bar นะคะ กันชนหลังนะคะ แต่งให้เรียบร้อยแล้วค่ะ สนใจก็อย่าลืมแวะมาที่ร้านแหม่มสติ๊กเกอร์ลำปางนะคะ ร้านเปิดทุกวันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ